เอาแล้วนะครับ นักกีฬา ONE แชมเปี้ยนชิพคนที่ 7 มาแล้วนะครับ อาลีฟ ส.เดชะพันธ์นะครับ คว้าแชมป์สัญญานักกีฬา ONE คนที่ 7 ไปครองได้สำเร็จนะครับ อาลีฟ ส.เดชะพันธ์ นักชกจอมซ่ามากฝีมือนะครับ อายุเพียง 19 ปี ลูกครึ่งไทยมาเลเซีย ได้คว้าสัญญานักกีฬา ONE แชมเปี้ยนชิพคนที่ 7 ไปครองได้สำเร็จนะครับ ในศึก ONE ลุมพินี 40 นะครับ วันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ ปี 66 นี้นะครับ หลังจากอาลีฟ ส.เดชะพันธ์ได้โชว์ผลงานอันดุเดือดสุดมัน ในไฟท์ที่เจอกับเฟมันโซฟากาลีนะครับ นักชกจากอิหร่าน ชนะน็อกไปได้อย่างสวยสดงดงามนะครับ เพียงยกแรกนะครับทำให้อาลีฟ ส.เดชะพันธ์นะครับ ได้ทั้งโบนัส 350,000 บาทไปครองแล้ว ยังได้เซ็นสัญญานักกีฬา ONE แชมเปี้ยนชิพคนที่ 7 ไปครองได้สำเร็จอีกนะครับ ซึ่งนักมวยทุกคนต่างก็หวังอยากจะได้เซ็นสัญญานักกีฬา ONE แชมเปี้ยนชิพกันทุกคนนะครับ ซึ่งค่าเซ็นสัญญา ONE มีมูลค่าสูงถึง 100,000 เหรียญดอลลาร์ หรือราวๆ 3,700,000 บาทไทยนะครับ และก็เป็นนักชกลูกครึ่งไทยมาเลเซียคนที่สองนะครับ ต่อจากโจฮานกาซาลีนะครับ ซึ่งโจฮานกาซาลีก็คว้าสัญญานักกีฬา ONE แชมเปี้ยนชิพก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ด้วยสถิตินักชกที่เซ็นสัญญาเป็นนักกีฬา ONE แชมเปี้ยนชิพด้วยอายุเพียง 16 ปีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผลงานอันโดดเด่นของอาลีฟ ส.เดชะพันธ์ก่อนที่เขาจะได้เซ็นสัญญานักกีฬา ONE นะครับ อาลีฟ ส.เดชะพันธ์คนนี้มีผลงานที่โดดเด่นมาโดยตลอดนะครับ มีแฟนคลับติดตามอาลีฟ ส.เดชะพันธ์ตั้งแต่ไฟต์แรกที่เปิดตัวใน ONE ก็เรียกได้ว่าเรียกเสียงเชียร์ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ โดยไฟต์แรกของอาลีฟ ส.เดชะพันธ์นะครับ เจอกับฤทธิเดช เกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ชนะน็อกชนะ TKO จากการสอกกลับของอาลีฟ ส.เดชะพันธ์นะครับ ไฟต์ที่ 2 ต่อมานะครับ ไฟต์ที่ 2 เจอกับราชเดช ส.เพชรจำรัดนะครับ ชนะน็อกเอาท์ไปนะครับ จากหมัดซ้ายเต็มแรงของอาลีฟนะครับ ไฟต์ที่ 3 ก็มาเจอกับยานดำจิตมนูนะครับ ซึ่งไฟต์ที่เจอกับยานดัน ทั้งคู่ก็สู้กันอย่างดุเดือดแล้วก็สูสีกันมากนะครับ จบลงไปครบ 3 ยก อาลีฟเป็นฝ่ายชนะนะครับ และโชว์ฝีมือเข้าตาบิ๊กบ็อกชาตรี คว้าโบนัส 350,000 บาทไปครองด้วยนะครับ ส่วนไฟต์ที่ 4 นะครับ ของอาลีฟเจอกับเฟมานนะครับ โซฟากาลี นักชกจากอิหร่านนะครับ ชนะน็อกไปในยกแรกเลยนะครับ รับโบนัส 350,000 บาท ไปครองได้สำเร็จอีกแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นไฟต์นี้เขาก็ได้เซ็นสัญญามูลค่า 100,000 เหรียญดอลลาร์หรือราวๆ 3,700,000 บาทไทยนะครับ ไปครองได้สำเร็จอีกแน่นะครับ ซึ่งอาลีฟก็ถือว่าเป็นนักชกที่ได้เซ็นสัญญาONEแชมเปี้ยนชิพคนที่ 7 นะครับ ไปได้สำเร็จนะครับ ซึ่งอาลีฟชก 4 ไฟต์ได้โบนัสทุกไฟต์เลยนะครับ อาลีฟ ส.เดชะพันธ์คนนี้เป็นนักชกที่ครบเครื่องเลยนะครับ มีรูปร่างที่ไม่เคยเสียเปรียบใคร มีอาวุธมวยไทยที่ดีนะครับ มีหมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องเลยนะครับ อายุของเขาก็ยังน้อย เป็นนักชกที่น่าติดตามอีกหนึ่งคนนะครับ มาแรงจริงๆสำหรับคนนี้ อาลีฟ ส.เดชะพันธ์นะครับ ไอ้หนุ่มลูกครึ่งไทยมาเลเซีย ก็อย่าลืมติดตามเขาด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องของผมด้วยนะครับ มวยไทยตัวยงนะครับ ขอขอบคุณครับ